กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในช่วงหัวค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนหลังจากพิมรี่พายออกมาไลฟ์สดขายบัตรชมการเตะแดงเดือด ระหว่างทีมแมนยูกับลิเวอร์พูลในงาน The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะมีการจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยพิมรี่พายได้ประกาศว่ามีบัตรอยู่ในมือทั้งสิ้น สองหมื่น ใบเป็นบัตรของทั้งฝั่งแมนยูและลิเวอร์พูล และมีบัตรซ้อมสำหรับวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมอยู่ด้วย รวมมูลค่าทั้งสิ้นราว สี่ร้อย ล้านบาท โดยมีการนำบัตรเหล่านั้นมากองไว้ให้เห็นด้วยว่ามีชื่อของพิมรี่พายอยู่ที่บัตร
หัวพิมรี่พาย กูบอกว่า ให้เอาตังไปซื้อตั๋วแมนยูตั้งแต่วันแรก ให้เอาตังไปซื้อตั๋วแมนยูลิเวอร์พูลตั้งแต่วันแรกที่เขาขายบัตร นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม ตั๋วถึง หมด หมื่นห้าพันหมื่นห้าพันนะคะหัวพิมลี่นะคะทุกใบเพื่อนจะดูใบไหนก็ได้ เพื่อนจะดู เดี๋ยวจะจับฉลาก จับสลากนะ และเราไปกินข้าวกับแจ็คสันหวังกันเพื่อนรัก จัดไป พิมลี่พิมลี่นะ พิมลี่เพื่อนรักเพื่อนรักฝั่งตรงข้ามเป็นแจ็คสันหวังนั่งแดกข้าวกัน และอีกอีกอีก อีก พิมลี่ ล้อมวง นักเตะ แมนยูลิเวอร์พูลและเอาเพื่อนรักไปนั่งกินข้าวด้วย จังอะ จังไงจ๊ะ เอาดีใจอ่ะ
ขณะที่ได้รับความนิยมในการขายเป็นอย่างมาก แต่ขณะเดียวกันก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาว่าพิมรี่พายได้บัตรเหล่านี้มาได้อย่างไร ทั้งที่ตอนขายบัตรมีการประกาศว่า หนึ่ง คนจำกัดซื้อได้แค่ สี่ ใบเท่านั้น แต่พิมรี่พายกลับได้มาถึง สองหมื่น ใบ รวมไปถึงการที่พิมรี่พายประกาศว่ามีบัตรวันซ้อมของแจ็คสันหวังศิลปินชื่อดังจาก ก็อตเซเว่น ด้วย และจะได้กินข้าวร่วมกับแจ็คสันหวังและทีมนักเตะของทั้งสองทีมด้วย จึงทำให้แฮชแท็กพิมรี่พายพุ่งขึ้นอันดับหนึ่ง Twitter ในประเทศไทยอย่างรวดเร็ว
ใครขายใครซื้อเขาก็ขาย ทักแชทก่อนอ้วน ชื่อเนี่ยทอง พักพักอะไรเนี่ยประกายแก้วประกายแก้วไอ้นั่นหน้ามีแต่ฟิลเตอร์ หน้ามีแต่ฟิลเตอร์อี ไอ้วาด อีวาดอี ประกายแก้วได้ใบแดงออกจากสนามไปเลย เขาขายไทยทิเก็ตเมเจอร์เขาขายซื้ออี เธอมันเลิศ ยังไงต่อจ๊ะยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ยังไงจ๊ะ ฮะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ ขอดูหน่อยจ้า
ล่าสุดนายวินิตเลิศรัตนชัยผู้บริหารบริษัท เฟสแอร์ เฟสติวัล จำกัดซึ่งเป็นผู้เจรจากับทุกภาคส่วนต่างๆโดยใช้เวลานานถึงสองปีจนทุกอย่างลงตัวและเป็นศึกแดงเดือดที่กรุงเทพครั้งนี้ได้ออกมาชี้แจงว่าบัตรในส่วนที่พิมรี่พายเอาไปขายคือบัตรโควต้าของสองทีมคือแมนยูและลิเวอร์พูลเป็นบัตรที่กันเอาไว้ให้ทีมเอาไปขายให้แฟนบอลต่างประเทศเหลือตีกลับมาที่เฟสแอร์บัตรส่วนนี้ไม่ได้ถูกขายในระบบไทยทิเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่แรกเพราะในโควต้าสองทีมไปขายจังหวะเดียวกันกับที่พิมรี่พายติดต่อขอซื้อบัตรก็ขายในราคาปกติไม่ได้มีการลดแต่เขาไปจัดกิจกรรมของเขาเองต่อมาในเพจ Fest Air Festival โพสต์ข้อความระบุว่ากรณีมีการจำหน่ายบัตรเข้าชมวันซ้อมคอนเสิร์ตและมื้อพิเศษกับนักเตะและแจ็คสันหวังตามที่มีการนำเสนอข่าวคาดเคลื่อนในโซเชียลมีเดียเรื่องการจำหน่ายบัตรวันซ้อมคอนเสิร์ตและการจัดมื้อพิเศษกับนักฟุตบอลและแจ็คสันหวังเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานั้นบริษัท Fest Air Festival จำกัดผู้จัด The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ขอชี้แจงว่าไม่มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมวันคอนเสิร์ตและไม่มีการจัดมื้อพิเศษกับนักฟุตบอลทั้งสองสโมสรหรือแจ็คสันหวังให้กับแฟนคลับตามที่ข่าวมีการนำเสนอบริษัทขออภัยเป็นอย่างสูงมาณที่นี้
จริงๆแคนดี้เป็นลูกค้าของพิมรี่พายอยู่แล้วในทุกๆอย่างที่เขาขายเพราะว่าเราชอบการ การขายของเขามันสนุกเอยอะไรเอยอะไรเงี้ยทีนี้จังหวะตอนที่พิมรี่ไปพูดเรื่องบอล จังหวะเราเข้าไปดูพอดีเลยก็คือเราขายกระเป๋าของเราอยู่เนาะจังหวะเบรกพอดีพอเบรกปุ๊บเข้าไปดูอ้าวเขากำลังจะบอกรหัสพอดี ข้อมูลก่อนหน้านั้นคือยังไม่รู้อะไรเลยนะยังไม่ได้ฟังอะไรมาเยอะก็ฟังอยู่อยู่ฟังกับเขามาน้อยนึงก็คือเขาบอกว่าเขาจะเขาขายบัตรบอลซึ่งจริงๆเราอ่ะเป็นแฟนลิเวอร์พูลอยู่แล้วเราเป็นเดอะค็อปอยู่แล้วแล้วเราก็ถามว่าตอนแรกเลยคือเราจะหาหาบัตรไหมก็หาแต่ราคามันสูง แล้วเราก็คิดว่า ก็กำลังชั่งใจ แต่พอดีจังหวะที่พิมรี่เขาบอก อุ๊ย เขาลดราคาด้วย กับคือเขามีบัตรซ้อมที่ได้คือที่ซื้อมาสองใบ กดซื้อมาสองใบ โอนเงินเลยเนี่ยก็คือเป็นบัตร เอ่อ ฝั่งลิเวอร์พูลนะคะ บัตร สองหมื่น ฝั่งลิเวอร์พูล แล้วก็ได้บัตรซ้อมดูแจ็คสันหวัง สามีทิพย์ของเรา ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ย มันก็ มันก็ เออ คือเราได้ดูบอลซึ่งเราอยากดูอยู่แล้ว ตั๋วเราหาอยู่แล้ว แล้วก็ได้บัตรนี้มา จริงๆ เราอะเป็นคนทำ organize แล้วก็เป็นคนทำโชว์ เราก็คิดว่าเราอยากจะดูโชว์แบบ เอ่อ ระดับโลกสักครั้งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ชื่นชอบแจ็คสันหวังอยู่แล้วด้วย ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้ามีบัตรเข้า ได้เข้าไปดูซ้อม แค่เนี้ยก็บุญตาแล้ว ก็เลยกดเลยทันที อ้าว กดติดเขาบอกมีแค่สองร้อยใบ อ้าว กดติดได้ ก็รีบโอนเลย ค่ะ
พอโอนไปเสร็จปุ๊บตอนนี้มันมีดราม่าเกิดขึ้นมีกระแสออกมาว่าเอ๊ะจะจะจะได้ไปเจอแจ็คจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะได้ไปนั่งทานข้าวร่วมโต๊ะกับแจ็ค
<laughs> ไอ้เรื่องทานข้าวนี่คือตอนแรกเราไม่หวังหรอกนะ แต่ก็หวังแอมหวังนิดๆว่า เอ้ย ก็เมื่อวานก็ตอนที่ไลฟ์ขายของก็พูดกับลูกๆบอก ขอให้บุญที่ทำมาทั้งหมด <laughs> จงส่งผลให้พิมรี่พายหยิบชื่อเราขึ้นมาไปนั่งทานข้าว แต่ แต่นาที นาทีนั้นมันไม่ทันได้คิดอะไรค่ะ เพราะว่าจังหวะที่เข้าไปดูเนี่ยมันเร็วมาก ทุกอย่างมันรวดเร็วแล้วเราก็ต้องรีบเพราะเราก็ต้องมาขายของของเราต่อ เราก็เลยไม่ทันได้คิดว่า เฮ้ย มันจะเป็นไปได้จริงไหม กับการที่แบบ จะมี จะมีการที่คนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยจะสามารถไปนั่งทานข้าว หรือว่าพิมรี่พาย แต่เราก็คิดว่าความสามารถของพิมรี่พายอ่ะได้อยู่แล้ว เขาคงไปดิว เอ่อ ของกับทางเกาหลีไว้ว่า เออ จะมีมื้อเป็น meet and greet คงไม่ถึงขั้นของการได้นั่งทานข้าวด้วยกันนั่ง อาจจะเป็นลักษณะของ meet and greet เราก็คิดอย่างนี้ในมุมของ ของคนจัดงานก็เลยคิดว่าเป็นไปได้แหละ ก็เลยซื้อ แต่ทีเนี้ยพอทันทีที่กดจ่ายเงินไปปึ้ง แค่ประมาณชั่วโมงเดียวเองอะ ก็มีแบบข่าวขึ้นมาแล้วว่า เอ่อ คุณวินิตเนาะ คนจัดงานก็ออกมาแบบปฏิเสธว่าไม่มีบัตรให้เข้าชมการซ้อม ก็ซีดเหมือนกันนะ ก็ชาเหมือนกันนะ คือแบบอะ อะไรวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ละ แต่เราก็รอฟังข่าว ก็รอฟังข่าวไป แต่ว่า ถ้ามันไม่มีอ่ะ เรารู้สึกเสียดาย เพราะว่า เอ่อ เรื่องของการตัดสินใจการเป็นแฟนบอลน่ะ ได้ จริงๆได้แค่ตั๋วดูบอลก็คุ้มแล้ว เพราะว่ามันลด ลดจาก สองหมื่น มาเป็น หมื่นห้าพัน ซึ่งเราก็ไม่ได้ตามด้วยนะว่าราคาจริงๆแล้วเป็นยังไง แต่ราคาหน้าตั๋วมันคือ สองหมื่น ไง เราก็เชื่อไง เราก็เชื่อในตัวของคุณพิมรี่พายด้วย อะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่มีบัตรซ้อมนี่ก็โหก็เสียดายอ่ะ อืม
แล้วคิดว่าตอนนี้เนี่ยสังคมก็ตั้งคำถามนะว่าเอ๊ะเราหลายๆคนอาจจะตกเป็นทาสการโฆษณาการตลาดของคุณพิมรี่พาย แคนดี้มองเรื่องนี้
มันก็เรื่องจริงนะ การตลาด คือจริงๆการขายของทุกอย่างมันมาคู่กับการตลาดนะคะ ถามว่าตกเป็นทาสไหม คำนี้มันฟังดูเป็นใช้กันใช้ในการพูดเล่นมากกว่า การทำการขายทุกอย่าง ทุกธุรกิจทุกองค์กรมันต้องมีการตลาดขึ้นมา อันเนี้ยเราเรียกว่าเขาทำการตลาดได้ถูก ถูกต้อง เขาทำการตลาดได้เข้าถึง เข้าใจเรา เราฟังเขาพูดนิดเดียว เราก็ซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมันถ้ามันเรื่องจริง การตลาดตรงนี้คือการตลาดที่สุดยอดของพิมรี่พายที่ทำมา ก็คือการเป็นการลงทุน แล้วก็เอามาเป็นสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า เพราะว่าทางคุณวินิตบอกว่า เฮ้ย มันจะไม่ได้มีการลดราคานะ อันเนี้ยพิมรี่พายเอามาทำเอง เฮ้ย เรานับถือใจนางเลยนะ ที่นาง เอ่อ ที่พิมรี่พาย เอ่อ พร้อมที่จะแบบว่า ขาดทุน เฮ้ย เรานับถือใจ ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ เพราะเราเป็นคนทำการค้า บางครั้งการทำธุรกิจเราไม่จำเป็นต้องกำไรเสมอ เราขายกระเป๋าบางรอบ อย่างเช่นรอบที่จะขายวันนี้ เราก็พร้อมที่จะขาดทุน ถามว่าเพราะอะไร เพราะเราถัวมาแล้ว ตั้งแต่ที่ผ่านมาที่ผ่านมาที่ผ่านมาเราได้กำไรมาแล้ว โอเค งั้นรอบนี้เราจะสมนาคุณพิเศษให้กับลูกค้า มันเป็นไปได้ที่จะขาดทุน เพราะเขาไม่ได้ทำขาดทุนทุกรอบ เราก็เลยมองในมุมของการทำการตลาดตรงนี้ว่า เออ ก็เป็นไปได้ที่พิมรี่พายอาจจะมาคืนกำไรให้กับแฟนบอลในที่เป็นลูกเพจเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่แคนดี้คิดว่าดราม่าของพิมรี่พายที่เกิดขึ้นเนี่ย จะยุติจะจบไปในลักษณะไหนหรือว่า
เราต้องรอฟังความจริง ถามว่าดราม่าคือดราม่า แต่เมื่อไหร่ที่ความจริงเกิดขึ้นมาปึ้ง ดราม่าจะจบลงทันที คำว่าดราม่ามันหมายถึงเรื่องของการแสดงความคิดเห็นในเชิงความรู้สึก ใช้ความรู้สึกของตัวเองตัวเองออกไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยความจริงก็ยังไม่ปรากฏเลย ทุกอย่างมันเกิดจากการที่เราฟังความแต่ละฝ่าย แต่ละฝ่าย ฝ่ายนี้ขายแบบนี้มา ฝ่ายนี้บอกปฏิเสธว่าไม่มี แต่สุดท้ายถ้าฝ่ายนี้เขาบอกว่ามี ก็เขาไปดีลมาได้ ดราม่านี้จะจบ แล้วก็ พิมรี่พายเก่งมาก ถูกป่ะ แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดพิมรี่พายไม่ได้ เราก็ต้องมาดูกันต่อว่า อ้าว แล้วคุณจะแก้ไขให้กับคนที่ซื้อตั๋วตามคำ เอ่อ คำบอกเล่าของคุณยังไง อันเนี้ยก็ค่อยว่ากันไปถามว่าจะจบยังไง เราไม่สามารถคาดเดาได้เลย เพราะตอนนี้ใจก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ เพราะเราก็เป็นหนึ่งในผู้ซื้อเหมือนกัน โอนไวเวอร์เหมือนกันเลยเออ
ครับแล้วคิดว่าวันนี้สิ่งที่เราโอนไปสองสองใบสามหมื่นเนี่ยสุดท้ายอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดเผื่อใจไหมครับ
ถามว่าเผื่อใจไหม คือเรามองในแง่ดีสุดๆก็คือว่า เออ อย่างน้อยเราได้ตั๋วราคาถูกลง แต่ถามว่ามันสุขใจเราไหม ไม่นะ คืออย่าดราม่านะคะสำหรับแฟนบอล เพราะว่าแฟนบอลหลายคนก็บอกว่า คุณไปดูบอลหรือจะไปดูแจ็คสัน เอาดีๆ มันคือของคู่กัน เขาในเมื่อเขาจัดงานมาให้คู่กัน เราซึ่งเป็นแฟนบอลอยู่แล้วนะคะ แต่ถามว่าใน ใน ในความสามารถของเราในการซื้อตั๋วราคาเท่านี้ มันค่อนข้างสูงสำหรับเรา อาจจะไม่ได้สูงสำหรับใคร แต่สูงสำหรับเรา แต่พอบอกว่ามีตั๋วที่จะได้ดูแจ็คสันหวัง ดังระดับโลก มา เราตีตั๋ว ราคาตั๋วมูลค่าตั๋วแล้ว คุ้ม เราจึงซื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ดูทั้งสองอย่างนี้ถามว่าเราเสียใจไหมเสียใจ แต่ถามว่าจะทำยังไง เราก็คงต้อง ต้องรอดูว่าทางพิมรี่พายเขาจะจัดการให้เรายังไงเพราะว่าก็เขาพูดมาขายมาอย่างนี้ถ้าเขาไม่ให้มันก็ผิดนะ ถูกปะ เขาบอกเราแล้วเขาเราพูดเราได้ยินทุกคนได้ยินเหมือนกัน ว่าเขาขายบัตรนี้พร้อมกับบัตรซ้อม แล้วเรามีโอกาสที่จะได้เผลอๆอาจจะได้ไปนั่งทานข้าวซึ่งแบบบุญเราอาจจะถึงก็ได้วาสนาเราอาจจะถึงก็ได้เลยเราหวังไปแล้วอะค่ะหวังไปแล้วแต่เราไม่ได้หวังถึงการทานข้าวหรอกถ้าได้ก็ดีถ้าได้ก็ถือว่าบุญเราถึงแต่ถ้าไม่ได้อย่างน้อยที่สุดได้ได้ดูก็ดีได้ดูชมการคอนซ้อมคอนเสิร์ตก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ชมคอนซ้อมคอนเสิร์ตด้วยเนี่ย เราเสียใจเหมือนกันนะ